สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่701 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมแต่ละองค์ก็จะมีเป็นหมายเลขประจำองค์พระอยู่นะครับผมเรียงตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้คือหมายเลขที่25ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้เลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็เริ่มกันที่หมายเลขที่1เลยครับผม สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆวัดโคสิตารามนะครับผมเหรียญกลมนะครับ นี่นะครับผมชุดเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับผม3องค์แบบนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคา 1,200 บาทนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันเลยนะครับผมชุดนี้จะมี3องค์นะครับพี่ๆนี่นะครับนี่เป็นองค์แรกนะครับ 1,200 บาทนะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมมีรอยจานด้วยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผม ชุตินาธาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผมรายกันที่1ใน EP นี้นะครับผม ท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มนะครับก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้เท่านั้นนะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมด3องค์นะครับ ถัดมาครับผมองค์ที่2นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็มีรอยจานเหมือนกันนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับผม ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับผมถูกใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมรายการองค์ที่3นะครับผมในหมายเลขที่1นะครับนี่นะครับ3องค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆเลี่ยมเก็บผิวนะครับผม มีรอยจานทั้ง3องค์นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใดถูกใจนะครับผมชอบใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม 1,200 บาทนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่2นะครับอันนี้จะเป็นพระ นางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลข2ใน EP นี้นะครับผมพระนางพญารายการนี้นะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่2องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม750นะครับผม750 บาทนะครับผมท่านใดชอบใจนะครับผมเปิดให้ในราคานี้เลยนะครับสำหรับพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะครับ รายการที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามนะครับผมติดต่อนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับผมเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม หมายเลข2นี้750นะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆในนี้น่าจะเป็นตะกรุดนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาจากซองที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมนี่นะครับถ้าได้ชอบไปแล้วผมก็ให้พร้อมซองเดิมที่ผมได้มาด้วยนะครับจะเป็นตะกรุดนะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่3นะครับ นี่นะครับผม ขออนุญาต ลงกล้องให้ดูนะครับผมเป็นตะกรุดด้านในนะครับนี่นะครับทั้งหมด5น่าจะ5ดอกนะครับพี่ๆแล้วก็รูปภาพเก่านะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผม รายการที่3นี้นะครับ500 บาทนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดมหารุด108นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับ นี่นะครับ ตะกรุด108นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่านะครับผมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวด้วยนะครับผม ตะกรุดรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับผมมหารถนะครับ108นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ อันนี้550นะครับผมรายการนี้เลยนะครับ550 บาทนะครับผม ถ้าสนใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมอันนี้ผมลงให้ดูได้ประมาณนี้นะครับผมตรงปลายตะกรุดนะครับ นี่นะครับเพราะว่าติดเลี่ยมนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก็บผิวกันน้ำนะครับผม นี่นะครับตะกรุด108นะครับผมเปิดให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้จะเป็นเหรียญนะครับ พหุรมานนะครับผมวันนี้ออกวัด แจ้งในนะครับ ออกวัดแจ้งในนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเหรียญพหุรมานองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลข5นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมเหรียญพหุรมานออกวัดแจ้งในนะครับ นี่นะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับ รายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ด้านหลังจะเป็นต่อโค้ดแจกทหารนะครับพี่ๆแล้วก็เป็นต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผม สำหรับเหรียญนะครับผมพาหุรมานนะครับ นี่นะครับผมออกวัดแจ้งในนะครับเปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่6นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับผมอันนี้เป็นองค์ใหญ่นะครับพี่ๆรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ550 บาทนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม550 บาทนะครับ เป็นหล่อโบราณหล่อเก่านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมถูกใจนะครับหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆ แต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับพี่ๆ นี่อาจจะลงกล้องให้ดูใต้ฐานได้ยากนิดนึงนะครับผมนี่นะครับได้ดูก็ได้ประมาณนี้นะครับผม รายการนี้นะครับรายการที่6นะครับ550นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นพรมสีหน้าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญทรงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ข้าวหลามตัดนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมเปิดให้ในราคา450นะครับผม450 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมผิวกันได้เลยนะครับผม450 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็สอบถามมาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม450นะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับรุ่นสร้างกุฏินะครับผมหรือว่า รุ่นขุดสารนั่นเองนะครับผมหมายเลข8นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆปี17นะครับผม เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับผมมีรอยจานด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมปี17นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับผม องค์นี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับผม นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่8นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับพี่ๆรายการที่9นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับหมายเลข9นี้นะครับผม500 บาทนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับผม เปิดให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับ เอาที่พี่ๆชอบใจกันได้เลยนะครับผมถูกใจรายการไหนนะครับ ชอบใจรายการไหนก็สอบถามมาได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข10นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ สมเด็จนะครับผมอันนี้จะเป็นวัดใหม่อมรตรสนะครับพี่ๆกลุ่วัดใหม่อมรตรสนะครับจะอยู่ในเลี่ยมถักรวดนะครับผมแล้วก็เป็นเลี่ยมเก็บผิวทับไปอีกทีนึงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอา400 บาทนะครับสำหรับรายการที่10นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นประทับตรานะครับผมวัดใหม่อมตรสตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆดูนะครับ เปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผม 400 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับอันนี้จะเป็นเจ้าสัวนะครับพี่ๆหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆอันนี้มีเหมือนจะเป็นคราบกรุนี่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆหรือว่าความเก่าความเดิมนะครับ นี่นะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเจ้าสัวเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆน่าจะเป็นทองแดงนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผม รายการที่11นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเหมือนจะเป็นรอยจานตรงด้านหลังด้วยนะครับพี่ๆ500 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองชมให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการที่11นี้นะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข12นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับปี2469วัดพญาการามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคา700 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่12ใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆวัดพญาการามนะครับ สำหรับรายการที่12นี้นะครับผม นี่นะครับผม เปิดให้ในราคา700 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่13นะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นนะครับผมปิดตานะครับผมข้างกนกนะครับอุโตะนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม750 บาทนะครับ ฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับผม2ดอกนะครับผมปิดตาปูโต๊ะนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่13นะครับ ถัดมาครับผมรายการที่14นะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นกระหนกข้างเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการนี้นะครับรายการที่14นะครับผม750 บาทนะครับ ลองดูกันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม นี่ครับ มีมาแบ่งปันให้2เนื้อนะครับพี่ๆ ท่านใดชอบองค์ไหนนะครับผมหรือว่าสนใจทั้ง2องค์ก็ สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม สำหรับรายการที่15นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จ รายการนี้นะครับ400 บาทนะครับผมรายการหมายเลขที่15นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ถ้าได้ชอบใจก็สอบถามมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่16นี้นะครับผมก็เปิดให้ในราคา400 บาทเหมือนกันนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ รายการที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม400 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าหากว่าชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจแล้วก็ปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับพี่ หมายเลข16นี้400 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่17นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับพี่พิมพ์เตารีดนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม550 บาทนะครับผมหมายเลขที่17นี้นะครับ550 บาทนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผม นี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม550นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับ รายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม550 บาทนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่18นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้450นะครับผมพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับผมพระสมเด็จนะครับ รายการที่18ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้รายการนี้นะครับผมนี่นะครับมีประหลอดอยู่ด้านในนะครับพี่ๆผมลองเขย่าดูแล้วนะครับสำหรับเบี้ยแก้ในหมายเลขนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อ หลวงปู่นุ่มนะครับพี่ๆนี่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆแต่ดูจากรอยจานไม่ใช่หลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่นุ่มวัดนางในหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะครับพี่ๆแต่ผมได้มาแบบนี้ก็ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับ เบี้ยแก้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้สนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเขย่าแล้วมีเสียงมีประหลอดอยู่ด้านในนะครับพี่ๆประหลอดไม่ตันนะครับ หมายเลข19นี้500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่20ครับเป็นปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเนื้อจะเป็นเนื้อใบลานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา เอา650 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาองค์นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับพี่พิมพ์จัมโบ้2นะครับผม นี่นะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมท่านใดอยากดูองค์ไหนนะครับ หรือสนใจองค์ไหนเป็นพิเศษนะครับผมติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นรายการที่20แล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่21นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับ อันนี้จะเป็นข้างกระบอกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่องค์นี้นะครับ พ่อคงองค์นี้นะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผม500 บาทนะครับผม เหรียญพ่อคงนะครับปี2484นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมจะมีรอยจานตรงนี้นะครับผมหลวงพ่อคงนะครับ รายการที่21นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆถ้าหากว่าสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับพี่ๆนี่นะครับพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเอา400 บาทนะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับ ปู่ศุขนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมด้านหลังเหมือนจะมีรอยจานด้วยนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าแบบนี้เลยนะครับ400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่23นะครับผมจะเป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆปี18นะครับผมเหรียญนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับ เปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพระราช ธรรมาภรณ์นะครับปี2518นะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมมูลนิธินะครับศาลานะครับ นี่นะครับจังหวัดนครปฐมนะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับผม นี่นะครับองค์นี้500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อ เงินนะครับผมพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา600บาทนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อเก่าแบบนี้เลยนะครับผม600บาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ600บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่24นะครับผม600บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่25นะครับผมรายการสุดท้ายนะครับใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม650บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผม650นะครับพี่ๆขออนุญาตเปิดให้ในราคานี้นะครับ ท่านใดชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม650บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีรายการที่25นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับผม650นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผม LINE แอดนะครับผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงด้านบนแล้วนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้นะครับพี่ๆรับชมให้ชอบใจนะครับผมรับชมให้ถูกใจรับชมให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชานะครับผมพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์หมายเลขนะครับผมหมายเลข EP นะครับพิมพ์เข้ามาใน LINE หรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมก็จะขอทราบชื่อนะครับที่อยู่ของพี่ๆนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับที่ได้เช่าบูชาไปก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ